สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสวนมะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง สวนมะพร้าวหน้าแล้ง กำลังเชื่อมต่อกับหน้าฝนพี่น้องเอ้ย รอชมนะคะว่าต้นมะพร้าวหน้าฝน สีเขียวงามอยู่บ่ เพราะว่าตอนนี้มันก็เหลืองๆเนาะพี่น้อง หน้าแล้ง ส่วนตัวนี้ก็คือมะพร้าว ที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าซอยพี่น้องเอ้ย โคนต้น กำลังใหญ่แล้วก็ ลำต้นก็กำลังแข็งแรงพี่น้อง ใบงามๆเลยพี่น้อง ใบสวยๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็ ใส่อันขี้งัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เกลือตามมายอดก็กำลัง ทอดยอดงามๆพี่น้อง ดูแลบำรุงไปนี่แหละ ทอดยอดงามเลย ส่วนสองต้นนี้ก็ ปลูกน้ำกันพี่น้องเอ้ยนึกว่าต้นมะพร้าวสิบรอดเอาต้นเงาะมาปลูกแซม สิได้เก็บไว้ทั้งสองเลยนี่พี่น้อง รอลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าอันใดสิใหญ่งามกว่ากัน ฝากกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ